วันนี้พามาดูแปลงที่ ยี่สิบห้า นะครับ แปลงสุดท้ายของโครงการเศรษฐสิริทวีวัฒนาราคาตั้งที่ ยี่สิบแปด ล้าน เหลือแปลงสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันข้างในมีอะไร ดูข้างนอกก่อนก็เป็นแบบนี้นะครับนะทางเข้าก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็มี ห้องนอนอยู่ข้างล่างชั้นหนึ่ง แล้วก็มี ที่นั่งเล่นข้างนอกนะครับ อันนี้เขาเป็น แปลงบ้านตัวอย่างนะครับ อันนั้นเขาจะแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว fully furnished โอเค ไปดูกันครับ นี่เข้ามาก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นตรงห้องนั่งเล่น อันนี้เขาแต่งเสร็จหมดแล้วนะครับ เป็นบ้านตัวอย่างนะครับ ที่เขาขายราคาตั้งก็ ยี่สิบแปด ล้าน คอนเซปต์เขาก็จะเป็นกล้วยไม้นะครับ อันนี้ก็ มี ad ที่เขาทำอยู่นะครับ ตั้งแต่ตอนเริ่มโครงการ ทั้งหมดมี หนึ่งร้อยสามสิบสาม หลัง อ่า นี่ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าวนะครับ แล้วก็มี island ตรงนี้ มีครัวฝรั่งนะครับ เป็นแปลงสุดท้ายหลังสุดท้าย ราคาตั้งที่ ยี่สิบแปด ล้าน แต่ก็ต่อรองได้ครับ ถ้าสนใจจริงๆมีงบเท่าไหร่ก็ลองมาต่อเขาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องครัวมีสองฝั่ง มีหน้าต่างอยู่ตรงนี้ นะครับ มี hood มี hob มีตู้เย็นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คอนเซปต์ที่นี่ก็เป็นกล้วยไม้นะครับ อันนี้เป็นกล้วยไม้วิทยาศาสตร์นะครับ ประตูเป็นแบบนี้นะครับ กุญแจเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมครับ กล้วยไม้ นี่คือคอนเซปต์กล้วยไม้ของเขา ที่นี่เขามีระบบ automation ให้ทุกหลังเลยนะครับ ไม่ว่าจะซื้อเล็กใหญ่หรือว่า fully furnished หรือไม่ก็ตาม แล้วก็มี ห้องน้ำให้อยู่ตรงนี้นะครับ มี step ลงไปหน่อยหนึ่ง ห้องน้ำก็เป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำข้างล่างนะครับ ก็จะพาไปดู ห้องนอนชั้นหนึ่งครับมาดูห้องนอนชั้นหนึ่งนะครับนี่ดีจังเลย เขาเป็นแบบว่า ให้สำหรับผู้ใหญ่อยู่ มันจะไม่มี ขอบมุมอะไรต่างๆครับนะดีนะฮะ พอเข้ามาโอ้นี่ fully furnished ซื้อแล้วก็อยู่ได้เลย นี่ก็มีห้องน้ำในตัว สำหรับผู้สูงอายุเป็น universal access นะครับนะเข้ามา ครบมาฮะ ให้ครบนะฮะ อันนี้แล้วก็ สำหรับผู้สูงอายุที่นั่งอาบได้ด้วยไม่ต้องยืนอย่างเดียว นะครับ รู้สึกข้างล่างจะเป็นเฉพาะน้ำอุ่นนะครับ ไม่ได้ต่อเป็นสองท่อไว้ น่าจะข้างบนอย่างเดียวเท่านั้นที่เป็น ก๊อกน้ำร้อนนะครับ นี่ก็เตียงห้าฟุต มีแอร์นะครับ ที่นี่จะเป็นอ่าไดกินไดกินนะครับ เตียงห้าฟุตอยู่ตรงนี้ แล้วก็ สบายครับนี่เดินดูวิวจุดเด่นหรือความประทับใจของหมู่บ้านเศรษฐสิริทวีวัฒนาก็อยู่ตรงนี้แหละครับ คือมันเงียบมากแล้วก็สภาพอากาศในความเห็นส่วนตัวผมนะ มันดีอะครับ มันหลบเข้ามาแล้วมันก็ดีกว่า ทั่วๆไปที่อื่นนะครับ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ ผมก็ถึงเลือกมาเป็นเจ้าของร่วมอยู่ที่นี่นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มีล็อกให้อย่างนี้ นะฮะ แล้วก็ไม่หนาแน่นเกินไป แต่ละที่ก็แต่ละแปลงก็ต้องหนึ่งร้อยตารางวาขึ้นไป เพราะว่าเป็นโซนพื้นที่สีเขียวครับ ที่ต้องมีขนาดเป็นขนาดบ้านเดี่ยว ที่จะต้องมีเนื้อที่ไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยตารางวาครับ อ่ะ อันนี้ดูกล้องหลังได้ชัดๆ นี่ห้องน้ำชั้นหนึ่งครับ สามารถอยู่ได้อาบน้ำได้ กว้างขวางเข้ามาก็ ไม่มีปัญหานะครับสำหรับผู้สูงอายุหรือ ผู้พิการต่างๆ พ่อแม่มาอยู่ได้ พาขึ้นมาดูชั้นสองนะครับ เขาก็เป็นพื้นไม้ คอสลอไม้ ปุ๊บปุ๊บเดินนี่ไม่มีก้องแก้งก้องแก้งเลยนะ ชั้นสอง นะครับ แล้วก็มี ที่เก็บของตรงนี้ด้วย ชั้นสองขึ้นมาก็เป็นแบบนี้นะครับ อ่า ตรงนี้เขาก็แต่งไว้เสร็จแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นห้องทำงานห้องอเนกประสงค์ ห้องกลางนะครับ แล้วก็สามารถอันนี้ดีจังเลย สามารถที่จะ ออกไประเบียงได้นะครับ เปิดตรงนี้แล้วก็ออกไประเบียง นี่ นะครับแหมดี ตรงเนี้ยดี นี่เป็นห้องทำงานหรือ จะเปลี่ยนเป็นห้องแบบว่า ดูทีวีห้อง Family Room ห้องนั่งเล่นชั้นสองก็ได้ นี่ต้องติดแอร์นะตรงนี้เพราะว่า มันร้อนนะ แอร์เอาไม่ไหว นี่คอนเซ็ปต์เป็นกล้วยไม้นะครับ อันนี้เป็น Master Bedroom นะครับ ทุกห้องจะมีห้องน้ำส่วนตัว นี่ครับ โอ้นี่ king size เลยเตียงครับ อันนี้เป็นแปลงที่ ยี่สิบห้า ราคาตั้ง ยี่สิบแปด ล้านต่อรองได้เป็นบ้านตัวอย่าง ที่ขายพร้อมทุกอย่างที่เห็นนี่ทั้งหมดนะฮะ อันนี้ก็เป็น semi outdoor เอ่อระเบียงนะครับอ่ะ ก็สามารถเปิดออกไปแล้วก็จะมีกระจกกั้นอยู่ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยแล้วกัน ปึ๊บเปิดออกไป นะฮะ นี่ สามารถเปิดออกมาได้หรือว่าเย็นๆอย่างเงี้ยอากาศดีลมดีเราก็เปิดหน้าต่างนี้ออกไปรับแดดมาได้ รับลมได้นะครับ เนี่ยนั่งเล่น บางคนเขาก็ทำปิดไปหมดเลย นะครับแต่ว่าผมว่าอันนี้ดี เพราะว่าบางทีจะประหยัดแอร์ก็ปิดตรงนี้ครับแล้วก็ปิดเข้าไป อันนี้ห้อง master bed นะครับ ห้องน้ำ ห้อง master bed โอ้นี่มี walk-in closet ให้ด้วยนะครับนี่ โอ้ดีจังน่าช้า นะครับ นี่ มี อยู่ได้เลยอะราคาตั้ง ยี่สิบแปด ล้านเนี่ย ต่อรองดูนะฮะ ผมไม่มีเงินซื้อครับมา ถ่ายให้ดูเฉยๆนะห้องน้ำนะครับ นี่อันนี้เขาเป็น electric ครับ เป็นชักโครกแบบไฟฟ้าแล้วก็มี อ่างอาบน้ำนะครับ แล้วห้องเนี้ยเขาจะกั้นไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็เป็น แบบก๊อกแบบน้ำร้อนนะครับ นี่เขากั้นไว้หมดเลยเห็นไหมฮะ อืมโอ้ดีจังเลยอันนี้นะครับ คือส่วนใหญ่คนที่ติดก็คือว่ามันไม่ได้แต่งเอง อันนี้เขาแต่งเสร็จแล้ว แต่ถ้าคุณต้องการบ้านที่พร้อมอยู่ แล้วก็แบบได้ดีลดีๆ มันเป็นหลังสุดท้ายที่มันต่อรองได้เยอะนะครับ อันเนี้ยก็น่ามาดูย้ำว่าหลังสุดท้ายแล้วนะครับ จาก หนึ่งร้อยสามสิบสาม หลัง อันนี้ก็เป็น ห้อง Master Bedroom ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็เป็น walk-in closet แล้วก็เป็น ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ครับ นะครับ มีหน้าต่างตรงนี้หนึ่งบาน สองบาน แล้วก็มีระเบียงตรงนี้ เดินจาก Master Bedroom ก็เป็นห้องทำงานหรือจะเป็นห้องนั่งเล่นชั้นสองก็ได้นะครับ ใส่ตู้ยงตู้เย็นไว้ตรงนี้หน่อย เย็นๆก็ออกไป ปลูกต้นไม้รับวิวตรงนู้นได้อ่า อันนี้ก็เหลือสองห้องนี้ที่จะพาไปดู คือห้องนอนเล็กห้องที่หนึ่ง กับห้องนอนเล็ก ที่สองนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องหลังกันจะได้ชัดๆ มาครับห้องนอนเล็กที่หนึ่งนะครับ โอ้อันนี้ก็ไม่เล็กนะครับเนี่ย มีเตียงคิงนะฮะ แล้วก็มีหน้าต่างตรงนี้นะครับ แล้วก็มี ตรงนี้ที่ สามารถเปิดออกไปได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่ semi outdoor corridor นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบว่า open ไปเลย ก็ปลูกต้น ต้นอะโวคาโด ต้น อะไรเท่ๆตอนนี้ได้นะครับนี่ โอ้นี่ใหญ่แล้ว อันนี้เป็นห้องลูกผู้ชายนะครับเนี่ยสังเกตว่าเขาจะเป็นแบบสไตล์โทน หนุ่มๆผู้ชาย ทางเข้าก็เป็นอย่างนี้ อันนี้ก็ถูกต้องเลยคือคุณนอนคุณต้องเห็น ประตูทางเข้าอะผมว่าอันนี้ถูกนะครับ จะได้เวลานอนจะรู้ใครเข้าไปเข้าออกมาต่างๆนะฮะ อันนี้ก็มี ตู้เสื้อผ้าที่ ทำมาให้เสร็จแล้วนะครับ ก็มีหน้าต่างตรงนี้รับแดดรับแสง นะครับ ต้น olive ต้นมะกอกอะไรต่างๆนะฮะ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะ อ่างล้างหน้านะครับ ส้วม แล้วก็ที่ยืนอาบน้ำอันนี้เป็นน้ำอุ่นเท่านั้นนะฮะ นี่รีวิวอย่างละเอียดเลยนะครับแปลงที่ ยี่สิบห้า ราคาตั้งที่ ยี่สิบแปด ล้าน โอเคเดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนอนอีกห้องหนึ่งผมทำรีวิวเองนะครับไม่ได้รับจ้างใครมาก็จะได้เผยแพร่ไปใครสนใจก็มาติดต่อเขาเองครับแสนสิริคุยราคาคุยรายละเอียดกันเองแบบไหนเนื้อที่ขนาดไหนเท่าไหร่ นี่เป็นห้องห้องนอนลูกชายห้องที่หนึ่งนะครับมามาดู อีกห้องนี้อีกห้องนอนหนึ่งนะครับอ่ะเข้าไปดู โอ้เย็นเฉียบ อ่ะอันนี้ก็ห้องนอน ผู้หญิงนะครับออกแนวโอ้ยมีนี่ด้วย อันนี้อาจจะน่ากลัวหน่อยนะฮะ อ่าไม่เป็นไรขำๆแซวๆนะหน้าต่างนะครับ แล้วก็นี่ก็หน้าต่างโอ้รับแสงเต็มที่ นะครับเนี่ยแล้วบ้านก็ห่างกันอย่างเงี้ยครับเห็นไหมฮะมันก็ไม่อึดอัดไม่แออัดแอร์ไดกินนะฮะ ท่านจะเอาห้องนี้ท่านต้อง หมดเลยนะครับมันเพราะว่าเป็น fully furnished เป็นบ้านตัวอย่าง แต่ซื้อไปแล้วไม่เอาก็ได้ไปเอาออกเองนะฮะ นี่ก็เป็น closet นะหรือตู้เสื้อผ้า นี่เขาดีไซน์ออกมาเป็นแนวเปิดใช่ไหมอันนี้จะเป็นห้องผู้หญิง คอนเซปต์เป็นห้องผู้หญิงละมีกระโปรงกระเป๋ามีรองเท้าส้นสูง มีตู้เสื้อผ้า อ่าเขาคอนเซปต์ผู้หญิงแน่ๆเอาตรงนี้ก่อนจะออกไปอันนี้ถูกต้องมาก โอ้ยไฟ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  ตรงนี้ก่อนจะออกไปท่านก็ต้อง อะไรฮะ ท่านก็ต้องดูเช็คตัวเองเช็คความสวยตัวเองก่อน อ่าเนี่ยฮะ โทษทีมันก็แป๊บแป๊บแป๊บอ่ะไปดูต่อ ห้องน้ำเป็นอย่างนี้นะครับอ่า ห้องน้ำห้องนอนลูกสาว master เอ่อ master bedroom สองแล้วกันเขาใช้คำว่า master bed หมดเพราะว่าทุกห้องจะมีห้องน้ำในตัวหมดนะครับมันได้ความเป็นส่วนตัว แล้วก็ได้ความอยู่สบายของทุกคนเลย เขาเป็น precast ครับเพราะนั้น เสามุมอะไรต่างๆเขาจะน้อยหน่อยมันก็จะได้พื้นที่ในการใช้งานได้เยอะ นี่ผมชอบตรงนี้ครับ โอ้โหแต่นี่ ปลายกุมภาแล้วร้อนแล้ว หน้าร้อนร้อนแน่นอนนะครับนี่ ในรีวิวแบบละเอียดละเอียดให้ดูเลยนะฮะ เนี่ยอันนี้เขาทำเป็นห้องทำงาน ถ้าเป็นผมผมจะทำเป็นห้องเปียโนครับ แล้วก็ทำตู้เก็บของเก็บของหน่อย อ่านี่ชั้นสอง อันนี้ master bed อันนี้ master bed ใหญ่จริงนะยอมรับนะฮะ นี่ master bed ใหญ่จริง แล้วก็เนี่ยออกไปนั่งได้สมมุติว่าอยากจะไปนั่งตอนนี้ใช่ไหมฮะมันมีกระจกปิดอีกชั้นหนึ่งก็เปิดออกไปก็ได้ความเย็นจากแอร์แต่ถ้า ไปนั่งตอนเย็นๆก็ ไม่อยากเปลืองแอร์ก็ ปิดกระจกไปนั่งกินลมข้างนอกได้ แล้วเขาใช้ทอสเซมฮะเนี่ย ของต่างๆวัสดุต่างๆอันนี้ก็เป็นพื้น เอส พี ซี นะฮะ เอ่อผม เคยได้ยินนะคนเขาบอกว่าที่นี่ใช้ ถือว่าให้ของ เกรดสูงแล้วล่ะนะครับ เนี่ยท่านอาจจะไม่ชอบ แนวการแต่งตัวการแต่งห้องครับขอโทษ แบบนี้นะฮะก็ต้อง ได้อย่างเสียอย่างสำหรับบ้านตัวอย่างนะครับซึ่ง ต่อรองได้เยอะครับตั้งยี่สิบแปดอาจจะต่อได้ ยี่สิบ ปลายๆนิดๆอะไรเงี้ยได้อยู่นะครับต้องต้องลองดูนะครับไม่ยืนยัน ถ้าสนใจจริงๆอ่ะมา ต่อรองเพราะเขาพร้อมขาย นะตรงนี้ก็เป็น ตู้เก็บของฮะเออเดี๋ยวจะเอาไปทำแบบนี้บ้าง นะระบบ Home Automation ไฟอยู่นี่มีกันขโมย นะครับ อ่า ได้อย่างเสียอย่างจริงนะได้อย่างเสียอย่างจริงครับ มันอยู่ได้เลยแต่ว่า ก็ต้องเก็บงานบ้างอ่ะอันนี้ ห้องลูกนะฮะ ชั้นสอง นี่ห้องผู้หญิงนะครับอย่างไอเนี่ยผมไม่ชอบ มันน่ากลัว <laughs> ก็ไปเอาออก นะ น่าจะออกไปทางนี้นะครับ นี่ห้องแม่บ้านอยู่ตรงนี้ครับ นี่ห้องแม่บ้าน นี่ก็เป็นแยกกันระหว่าง ห้องน้ำนะครับ ก็ธรรมดานะครับห้องแม่บ้านเดี๋ยวนี้หายากครับคนจะมาอยู่เนี่ยแต่ก็ต้องมีไว้ อันนี้ก็เป็นห้องแม่บ้านนะครับเก็บถ้าไม่มีก็เป็นห้องเก็บของไป นะฮะอันนี้เขาก็ทำ เออนี่ดีอันนี้ดีอันนี้ดีคือทำที่ซักล้างไว้ให้เรียบร้อยแล้วตากผงตากผ้าอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะฮะเว้นระยะอย่างดี ห้องครัวเป็นแบบนี้ ดูบนล่ออีกทีนะ ทางขึ้นนะฮะ บันไดเขาดีนะฮะเดี๋ยวเคาะให้ดู เฮ้ยเอียนเลยนะ เห็นไหม นะไม่ได้แบบก๊อกๆนะฮะ นะครับ ห้องครัวนะครับ คือเอาจริงๆนะผมว่า <laughs> สมัยเนี้ยหาเวลาทำครัวยากมากนะครับสำหรับผมนะแค่นี้ก็โอเคแล้ว ต้องมีเตาแก๊สซะหน่อยนะครับถ้าอุ่นเอออะไรมันอร่อยกว่าแต่ว่าอย่าไปต่อเติมครัวอะไรเยอะแยะมากมายไปเลยเพราะว่า ไม่มีเวลาละครับอยู่ตรงนี้ก็ต้องเดินทางหน่อยแต่มันก็ได้พักนะครับ อันนี้เขาก็บิววอลขึ้นมา ทำเป็นคอนเซปต์ ดอกกล้วยไม้ นะครับ นี่เป็นคอนเซปต์ดอกกล้วยไม้เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นดอกกล้วยไม้ทั้งหมดเลยเพราะว่าแถวนี้เดิมอะครับ เขาเป็นแปลงปลูกกล้วยไม้กันทั้งหมด นะครับเนี่ย ไปดูข้างนอกอีกทีนะครับ เนี่ยพอ ท่านซื้อท่านมีพื้นที่เยอะก็ทำแบบนี้ได้ก็มานั่งเล่นตรงนี้ใช่ไหมครับ ความมีพื้นที่เยอะมันก็ก็ดีเว้นมันจะเยอะเห็นไหมฮะ
ระยะตรงเนี้ย
นะครับระยะเว้นระหว่าง บ้านเพื่อนบ้านก็จะเยอะ อาจจะได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์หน่อยนะฮะ ขออภัย นี่เดินอยู่ข้างหลังบ้านนะครับ ห้องครัวออกมาข้างนอกนะครับ แล้วก็ห้องแม่บ้าน อ่านี่บ่อบำบัดครับบ่อบำบัด ตรงนี้ นะครับ ระยะเว้นต่างๆซื้อต้องมาตรวจบ้านอีกทีนะครับ ยังไงมันมีอยู่แล้วล่ะ defect อะมันต้องแก้ไขแน่นอนครับทุกหลังครับมันเป็นการสร้างด้วยมือมนุษย์เนี่ยมันต้องมี defect มันต้องแก้ไขนะครับ ตรงนี้ก็ โอ้ยกว้างจอดรถได้น่าดูฮะตรงนี้สาม ตรงนี้อีกหนึ่งนะซ้ำ แต่เขาแยกซุดกันนะฮะคือตรงนี้ก็ต่อเข็ม ตรงนี้ก็เป็นคนละโครงสร้างมันก็จะแยกกันซุดไม่ได้แบบ สุดเอ่อไปพร้อมๆกันมันซุดอยู่แล้วครับบ้านทุกหลังพอมีน้ำหนักมาลง เนี่ยฮะเนี่ย เห็นไหมเขาแยก กันชัดเจนเลยแล้วก็อยู่ใกล้กับ คลับเฮาส์เนี่ยเดินไปนิดเดียว ก็ถึงคลับเฮาส์นะฮะ เนี่ย แปลงที่ ยี่สิบห้า นะครับ